รายการต่อไปนี้เหมาะกับผู้ชมทุกเพศทุกวัยอาจมีภาพเขียงหรือเนื้อหมู กรุณาเตรียมของกินแล้วค่อยดูผู้ชมที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกรุณานั่งโซฟาในการรับชม เนื่องจากวิดีโอของเรามีความยาว เกรงว่านั่งยองๆอาจทำให้ปวดหลังได้ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาร์มซ่า Channel นะครับวันนี้ครับผมจะทำเมนูต้มปลาเป็นปลาทับทิมพอดีได้มาครับไปจับมานะครับจับมาจากแถวนี้แหละนะครับผมก็ตอนนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วครับก็คือสับอะไรเรียบร้อยแล้วกำลังรอที่จะต้มอย่างเดียวนะครับก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ต้มปลากันดีกว่าครับนี่เลยครับผมปลาทับทิมนะครับก็ได้มาตัวหนึ่งครับ ตัวก็ใหญ่อยู่นะนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะต้มต้มครึ่งนึงครับเราก็จะเก็บไว้ อีกครึ่งนึงนะครับ ต้มแบบ พอกินนะครับอันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องต้มกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องหั่นหั่นเครื่องก่อนนะครับ มีตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะครับ เป็นเครื่องต้มยำ ที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับ สามสิ่งนี้นะ จริงๆเนี่ยเราซื้อกินก็ได้นะครับแต่ว่ามัน ไม่อร่อยเหมือนเราทำเองครับผม เราทำเองนี่มันจะ อร่อยกว่านะเพราะว่า ปรุงเองนะครับตามใจตัวเองเลย ชอบแบบไหนก็ปรุงงั้นครับ อยากเปรี้ยวอยากเค็ม จริงต้มยำนี่มันต้องออกเปรี้ยวๆนะ รสจัด เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับ สักหัว นะ นั่นน่ะดิ จริงมันต้องต้มน้ำให้เดือดเลยนะ นะ
น้ำเดือดยัง
เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้เราก็ มีเครื่องต้มยำ มีปลาวัตถุดิบของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ใส่ ปลาลงไปแล้วนะครับผมจะบอกเทคนิคการต้มปลานะครับ เวลาเราใส่ตัวชิ้นปลาครับผม เราควรจะใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ แล้วเราไม่ต้องคนนะครับ ใส่แล้วก็ปล่อยเลยครับอย่าไปคนนะครับ เพราะว่าถ้าเราคนอ่ะมันจะทำให้ ปลาเนี่ยคาวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับก็คือ อ่า ก็ไม่รู้ว่าเทคนิคของพี่ๆเนี่ยนะครับจะจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเทคนิคผมเนี่ยก็คือ แม่ผมบอกมานะครับว่าเราเอาปลาใส่ตอนน้ำเดือดแล้วก็ไม่ต้องคนนะครับทิ้งจนกว่าปลาจะสุกนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ ไม่ให้ไม่ให้ปลาเนี่ยคาวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นปลาธรรมชาติเนี่ย มันมันจะมีความคาว เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตักเอาฟองทิ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปรุง เกลือนะครับแล้วก็ พ่อใหญ่ชูนะครับ นะแล้วก็ น้ำมะขามมะขามเปียกลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ รอให้ปลาสุก นะครับพอมันเริ่มสุกแล้วเราก็ ขยับ ปลาทับทิมเนี่ยมันมันเนื้อมันจะหวานนะครับเนื้อของปลาทับทิมจะหวานมาก ซึ่งผม เวลาถ้าถ้าต้มเนี่ยผมชอบต้มปลาทับทิมครับผม เพราะเนื้อเขาจะหวาน แต่ราคาจะแพงกว่าปลานิลนะนะครับ ตัวนี้เนี่ยผม ก็ซื้อมาจากตลาดครับผม <laughs> ไม่ได้ไปจับอะไรนะครับซื้อมาจากตลาดนะครับ ตัวนี้ เก้าสิบห้าบาทนะครับ ตัวเดียว ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับพอดีกินนะครับ แต่ว่ากินสองคนก็เลยต้มสามชิ้นนะครับ ต้มสามชิ้นแล้วก็เหลือเอาไว้เผื่อทำพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดู ว่าเป็นไงครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผม ถ่ายคนเดียวครับ อืม รสชาติ ความเปรี้ยวความนัวมาแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่รสดีสักหน่อยครับผม โอเคครับ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังเทา ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเทานะครับ เทาฟองออกครับ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูตอนสุกเลยครับผม ใส่คนอรสดีไปสักหน่อยครับเพื่อความนัวครับผม ก้อนเบลเลอร์เลยครับ เค็มหรือเปล่าเนี่ย พอดีรสดีมันเปิดซองไม่นานครับมันเป็นก้อนนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ โอเคนะรสชาติเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตอนสุกเลยครับผม อ่ะครับตอนนี้ก็ผมคิดว่าสุกแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะทาฟอง ตักฟองออกสักหน่อยครับ ฟองเยอะมากเลย เพื่อให้อาหารของเราดูน่ากินนะครับ แต่ผมจะเพิ่มความหอมนะด้วย ผมใช้เป็น ผักชีใบเลื่อยครับแล้วก็ ผักผักสะแยงนะครับ ผักกระแยงนะครับ ภาคอีสานเขาเรียกผักสะแยงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ จะ มันจะหอมแบบ ลาวๆครับนะหอมแบบทาง เรียกว่าอะไร ต้มแบบลาวๆต้มแบบอีสานบ้านเราครับนะ มันจะหอมหอมมากๆเลยครับ โอ้โหผมอยากให้ ความหอมทะลุออกจากกล้องไปหาคุณผู้ชมยังเลยครับมันหอมจริงครับผม ตอนนี้ก็ปลาก็สุกแล้วแหละนะ เดี๋ยวเรา ทำการ ให้ ผักให้ผักสุกสักนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็ เตรียมใส่จาน ขึ้นเสิร์ฟได้เลยครับผมนี่ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ปลาเราก็หอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ากินมากเลยครับเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ขึ้นเสิร์ฟ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยนะครับผมไปครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ต้มปลาเราก็สีสันน่ารับประทานมากครับ อุ้ยหอมมากๆครับหอมไอ้ผักขะแยงครับผักสะแยงเนี่ย หอมแบบเป็นเอกลักษณ์ครับนะเป็นต้มแบบอีสานอีสานบ้านเราครับผม นี่เลย คือจริงๆผมก็ไม่คนอีสานนะครับผม คนภาคกลางแต่ไปได้เมียภาคอีสานครับก็ เลย ซึมซับกับอาหารทางอีสานครับ เนี่ยครับโอ้โห หอมครับหอม ถ้าต้มแบบนี้นะครับบรรยากาศกินอยู่ทุ่งนาเลยนะโอ้โหบอกเลยครับว่า สุดๆครับผมนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปทำ แจ่วนะครับทำแจ่วกินกับต้มปลาครับ ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่าครับ นี่ครับผมวิธีการทำแจ่วนะครับก็ บ้านๆเลยครับผมพริกผง ใส่ตามความชอบ นะครับ จากนั้นก็ พ่อใหญ่ชูนะ พ่อใหญ่ชูหรืออาฮิโนโมโตะนั่นแหละครับ อันนี้ก็ตามความชอบครับ ชอบเยอะมากหลาย ใส่หลายมากหน่อยก็ใส่หน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ สำหรับพ่อใหญ่ชูนะครับก็น้ำปลาครับ ประมาณนี้ครับ โอเคผมจะไม่ทำใสมากครับทำข้นๆครับ วันนี้กินกับข้าวสวยครับ จริงๆถ้ามีไอ้ มะเขือเครือนะครับ ใส่สักสองลูกอร่อยเลยครับ แต่ว่า น่าจะหมดนะเดี๋ยวผมดูก่อนครับ มะเขือเครือไม่มีไม่เป็นไรครับนี่ ได้มะนาวครับ ได้เหมือนกันครับ ขอแค่มีความเปรี้ยวครับ ใส่มะนาวนิดหน่อยครับ เปรี้ยวนิดๆครับ โอเค แค่นี้ก็พอแล้วครับ ทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา มาเจอกันตอน รับประทานเลยดีกว่าครับผม
ต้มส้มปลาทับทิมแจ่วพริกผงมันโสภา
มาเด้อกินเขา เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้ก็ต้มปลาทับทิมนะครับเสร็จแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าหน้าตาสีสันเป็นไงครับ ไปครับผม นี่ครับ ต้มปลาทับทิมครับ บอกเลยว่าหอมมากครับผมหอมอ่าเครื่องเทศอ่าหอม เป็น ใบ เขาเรียกใบอะไรนะ ผักสะแยงนะครับ ผักสะแยงเนี่ยทางอีสานเขาเรียกเขาจะใส่ต้มปลาต้มอะไรครับหอมมากครับ ถ้ากินกับบรรยากาศทุ่งนาอะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยสุดยอดครับ นะคิดถึงบ้านเลยแบบนี้ครับแล้วก็ใส่ผักชีลาวครับผมเฮ้ยโทษทีครับ ผักชีไปเรื่อยครับใส่ผักชีไปเรื่อยแล้วก็ผักสะแยงนะครับแค่นี้พอครับผมนี่ครับกินกับ แจ่วพริกผงครับ ก็ บางคนก็ใส่ในนี้เลยก็ได้ แต่ว่า บางคนก็ไม่กินเผ็ดนะครับก็เลยใส่ เป็นปรุงแยกต่างหากดีกว่าครับผมถ้ากินข้าวกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหเข้ากันเลยนะครับ วันนี้เราจะกินกับข้าวสวยครับผมนี่เป็นไงครับ แจ่วพริกผงครับนี่ต้มปลานิลต้มปลาทับทิมครับผมโอ้พูดผิดพูดถูกละ อ้าวน้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับผม ไป มาครับผมกินข้าวด้วยกันครับนี่ครับ โอ้ยต้มปลา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง นี่ครับโอ้ย เปื่อยมากเลยครับ นี่ครับ กับข้าวสวยครับผม ขออนุญาตใส่พริกสักหน่อยครับ เอาคำใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับรสชาติเข้มข้นมาก อ่าสดน้ำเลย โอ้ หอมครับ หอมผักสะแยงครับผม มาผมกินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ตากล้องก็คือน้ำลายแล้วนะ ไปเรากินข้าวด้วยกันครับ เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ก็ เนี่ยครับ เหลือแต่ก้างกับน้ำ
อืม
หมดเลยครับผม
ฟังสิก็มันลิตัด
อิ่มมากครับตอนนี้ แบบ แบบ โคตรอิ่มนะครับ อิ่มจริงๆครับแน่นเลยครับหมดข้าวไป สามก้อนครับผม
อืมนั่นแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับผมนะ
แสดงไปเนาะ
ถ้าใครชอบ
มืออื่นไปอีกเหรอครับ
คลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ